สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
นายวิทเยนทร์ มุตตามระ อดีตผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าการลาออกของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนมาพร้อมๆกับกระแสสังคมที่พยายามผลักดันให้คุณอภิสิทธิ์กลับไปเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพื่อฟื้นฟูพรรคให้กลับมาเป็นสถาบันการเมืองที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง นี่จะเป็นทางแยกที่บรรดาสสชุดปัจจุบันของพรรคประชาธิปัตย์ต้องเลือกว่าจะเดินทางไหน หนึ่งคือเดินหน้าเพื่อฟื้นฟูพรรคให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหรือจะเลือกก้มหน้ามองดินปล่อยให้พรรคค่อยๆสูญพันธุ์ไป ขอวิเคราะห์เรื่องนี้ ตามข้อบังคับพรรคเมื่อหัวหน้าพรรคลาออกต้องจัดให้มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ทั้งหมดภายในหกสิบวัน ผู้ชี้ชะตาทิศทางพรรคไม่ใช่ประชาชนนับล้านนับแสนที่เป็นสมาชิกพรรคแต่คือสสปัจจุบันของพรรคแค่ยี่สิบห้าคนเพราะกติกาให้น้ำหนักกับเสียงของสสมากกว่าเสียงของสมาชิก การลาออกของหัวหน้าพรรคผมเชื่อว่ามาจากความขัดแย้งภายในพรรคแม้ว่าจะมีการออกมาแถลงว่าไม่มีความขัดแย้งกันระหว่างคุณเฉลิมชัยกับคุณเดชอิศ ถ้าไม่มีความขัดแย้งไม่มีหัวหน้าพรรคที่ไหนในโลกจู่ๆลาออกหรอกเรื่องสุขภาพนั้นคือเหตุผลให้ดูดี ปัจจุบันคุณเดชอิศน่าจะเป็นผู้กุมอำนาจในพรรค เมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคุณเดชอิศเคยลั่นวาจาไว้ว่าถ้าไม่มีเอกภาพแปลว่าสมัยหน้าจะไม่มีชื่อเดชอิศขาวทองอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์วันนี้สังคมจับตาดูว่าคุณเดชอิศจะรักษาสัตย์หรือไม่ ถ้าคุณเดชอิศรักษาสัตย์ดังที่ลั่นวาจาไว้ก็ควรจะวางมือจากพรรคไปเสียสสทั้งยี่สิบห้าคนจะได้มีอิสระในการเลือกเดินหน้าสู่การฟื้นฟูพรรค ผมเชื่อว่าหากคนกลุ่มที่กุมอำนาจพรรคอยู่ในปัจจุบันออกไปสู่พรรคอื่นที่เหมาะกับวิถีทางของตน อุดมการณ์ประชาธิปัตย์ก็จะได้กลับคืนสู่พรรค คุณอภิสิทธิ์เคยลั่นวาจาไว้ว่าหากอุดมการณ์ประชาธิปัตย์กลับเมื่อไหร่คุณอภิสิทธิ์จะกลับคืนพรรค แบบไม่ต้องมาเชิญ เนื่องจากเสียงชี้ชะตาพรรคคือเสียงจากสสพรรคซึ่งมีเพียงยี่สิบห้าคน แต่เป็นยี่สิบห้าคนที่มีน้ำหนักมากกว่าสมาชิกพรรคทั้งหมดรวมกันจึงได้แต่หวังว่าสสทั้งยี่สิบห้าคนของพรรคประชาธิปัตย์จะเห็นแก่อนาคตของพรรคที่เก่าแก่ที่สุดและเคยเป็นพรรคที่คนไทยจำนวนมากรักและศรัทธาด้วยหัวใจ ในห้วงเวลานี้สถานการณ์นี้มองดูทั้งวงการการเมืองไม่มีใครจะเป็นแคนดิเดตนายกที่ดีกว่าคุณอภิสิทธิ์บ้างครับในขณะที่พรรคกำลังตกต่ำต้องการฟื้นฟูในขณะที่คุณชวนคุณบัญญัติยังแข็งแรงอยู่จะเป็นแรงสำคัญร่วมกับคุณอภิสิทธิ์ในการฟื้นฟูพรรคให้กลับมาได้